สระเอะ ฝึกอ่านสระเอะกับพยัญชนะไทย 44 ตัว กอเอะเกอะ ขอเอะเขอะ ขอเอะเขอะ คอเอะเคอะ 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 งอเอะเงอะ จอเอะเจะ ฉอเอะเฉอะ ชอเอะเชอะ ซอเอะเซอะ ชอเอะเชอะ ยอเอะเยอะ ดอเอะเดอะ ตอเอะเตอะ ถอเอะเถอะ ทอเอะเทอะ ทอเอะเทอะ นอเอะเนอะ ดอเอะเดอะ ตอเอะเตอะ ถอเอะเถอะ ทอเอะเทอะ ทอเอะเทอะ นอเอะเนอะ บอเอะเบอะ ปอเอะเปอะ ผอเอะเผอะ ฝอ เอะ เฝอะ พอ เอะ เพอะ ฟอ เอะ เฟอะ พอ เอะ เพอะ มอ เอะ เมอะ ยอ เอะ เยอะ รอ เอะ เรอะ ลอ เอะ เลอะ วอ เอะ เวอะ สอ เอะ เสอะ สอ เอะ เสอะ สอ เอะ เสอะ หอ เอะ เหอะ ลอ เอะ เลอะ อ เอะ เอะ ฮอ เอะ เฮอะ